สวัสดีค่ะวันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่องการปัญหาการใช้เงินกับการใช้ชีวิตในรั้วมหาลัยค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ 1. เพื่อศึกษาปัจจัยที่ส่งผลต่อการใช้จ่ายเงินในมหาวิทยาลัย 2. เพื่อทำความเข้าใจต่อข้อเท็จจริงที่เกี่ยวกับพฤติกรรมการใช้จ่าย 3. เพื่อเสนอวิธีการแก้ไขปัญหาในการใช้จ่ายเงิน
ปัญหาของนักศึกษาในรั้วมหาวิทยาลัย อาจจะมีปัญหาหลายอย่างมากมาย แต่ที่เป็นปัญหาชัดเจนมาก ๆ คือปัญหาด้านการเงิน เพราะการที่มาใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัยมีค่าใช้จ่ายรายเดือนมากมาย เช่น ค่ากิน ค่าหอพัก ค่ารถ ค่าเดินทาง ค่าของใช้ต่าง ๆ บางคนก็อาจจะมีค่าเที่ยวเล่น พอนักศึกษาได้ควบคุมเงินเอง ใช้จ่ายเป็นรายเดือนบางคนก็เงินไม่พอ จัดการเงินไม่ถูก ในบางกรณีที่นักศึกษามีเงินไม่พอใช้จ่าย อาจจะเป็นเพราะว่าผู้ปกครองให้มาไม่พอใช้ นี่คือปัญหาที่นักศึกษาหลายคนเจอ ซึ่งทำให้มีผลกระทบต่อใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัยเป็นอย่างมาก ค่าใช้จ่ายในรั้วมหาวิทยาลัยเบื้องต้น 1. ค่าหน่วยกิตและค่าเทอม ขึ้นอยู่กับแต่ละมหาวิทยาลัย คณะ และสาขาวิชาที่เลือก 2. ค่าชุดนักศึกษา ชุดสาขา บางคนอาจจะต้องซื้อเสื้อแล็บร่วมด้วยในกรณีที่ต้องทำการทดลอง 3. ค่าหนังสือเรียน อาจจะไม่ได้ซื้อหนังสือทุกรายวิชา แต่บางรายวิชาอาจจะจำเป็นต้องซื้อ 4. ค่าอุปกรณ์การเรียน เช่น สมุดจดเลคเชอร์ ปากกา หรือดินสอ เป็นต้น 5. ค่าเดินทาง ค่าน้ำมันรถ หรือค่ารถสาธารณะ 6. ค่าอาหารในแต่ละวัน 7. ค่าหอพัก ถ้าเลือกพักใกล้มหาวิทยาลัยจะเดินทางสะดวกและประหยัดค่าเดินทาง
ทริคการประหยัดเงินฉบับเด็กหอ 1. หาข้อมูลให้มาก การหาข้อมูลเกี่ยวกับหอพักในหลาย ๆ ที่ เพื่อที่เราจะได้มีทางเลือกหลายทางว่าหอไหนดี 2. หาเงินร่วมห้อง การหารูมเมทมาอยู่ร่วมกันเพื่อเป็นการประหยัดเงินค่าหอ เพราะสามารถหารค่าหอ ค่าน้ำ ค่าไฟได้ 3. ไม่เลือกห้องที่เกินตัว เวลาที่เราหาหอพักให้เราเลือกห้องที่เหมาะสมกับเรา ไม่แพงจนเกินไป 4. เลือกที่พักใกล้ร้านสะดวกซื้อ เพราะทำให้เราสะดวกสบายในการไปซื้อของ โดยเราสามารถเดินทางแทนการใช้รถมอเตอร์ไซค์ 5. เลือกหอพักใกล้มหาวิทยาลัย เพื่อเป็นการสะดวกในการเดินทาง และยังประหยัดค่าน้ำมันรถด้วย 6. ทำกับข้าวกินเอง เพราะการทำกับข้าวกินเองทำให้เราประหยัดเงินในการซื้อกับข้าวที่ร้าน การสร้างอาชีพเสริมขณะเรียน 1. การทำงานพาร์ทไทม์ เป็นพนักงานเสิร์ฟตามร้านอาหาร 2. รับสอนพิเศษ สอนพิเศษให้น้องม.ต้นและม.ปลาย 3. ฟรีแลนซ์ รับถ่ายรูป รับทำงาน 4. ขายของออนไลน์ ขายของพวกจำพวกเสื้อผ้า รองเท้า ของใช้ 5. ทำยูทูบ สร้างช่องของตัวเองทำคลิปลงยูทูบ 6. ส่งอาหาร สั่งอาหารให้ลูกค้าพร้อมส่งถึงที่
วิธีการใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยนะคะ 1. รู้จักปรับตัวเข้ากับสังคมใหม่ๆ 2. ลองทำกิจกรรมกับทางมหาวิทยาลัยบ้าง 3. สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับรุ่นพี่รุ่นน้อง 4. รู้จักให้อภัยผู้อื่น 5. ลองหัดเข้าชมรมดูบ้าง 6. ทำความรู้จักกับอาจารย์ 7. เข้าเรียนสม่ำเสมอ 8. คิดทุกอย่างก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไร ข้อดีข้อเสียในรั้วมหาวิทยาลัย ข้อดี การออกมาอยู่มหาวิทยาลัยได้ใช้ชีวิตอย่างอิสระ ได้เลือกเรียนตามที่ตัวเองชอบ ใช้เวลาอยู่กับเพื่อนอย่างอิสระ เลือกทำงานพาร์ทไทม์หาเงินใช้เองได้ มีความรับผิดชอบมากขึ้นในทุกด้าน ข้อเสีย การที่ได้ใช้ชีวิตอย่างอิสระมากไป อาจทำให้เสียคนได้ รู้สึกกดดันกับการเรียน ค่าใช้จ่ายมากขึ้น
ผลกระทบที่เจอในเรื่องการใช้ชีวิตนะครับ เนื่องจากการใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัย ต้องปรับตัวอย่างมาก นอกจากออกมาอยู่หอพักคนเดียว แล้วก็ยังมีค่าใช้จ่ายที่ต้องรับผิดชอบอีกมากมาย จึงต้องมีวิธีการรับมือกับการใช้ชีวิตให้ได้ ไม่อย่างนั้นเราเองที่จะได้รับปัญหา ปัญหาเหล่านี้ เราก็ควรแก้ไขอย่างรอบคอบ เช่น เรื่องการใช้เงินที่เราต้องบริหารเอง ก็ต้องมีการทำบัญชีรายรับรายจ่ายของตนเองเพื่อทราบค่าใช้จ่าย และจะได้ใช้เงินอย่างพอตัวในทุกวัน ผลกระทบอีกเรื่องคือด้านการเรียนกับชีวิตมัธยม การทำงาน การสอบ เราควรคิดวิธีรับมือกับเรื่องนี้ให้ได้ คือเราต้องหมั่นทบทวนบทเรียนสม่ำเสมอ และทำงานส่งให้ครบ ทันเวลา อย่ามีงานค้าง และอ่านหนังสือแบ่งเวลาให้เหมาะสม
วิธีการแก้ปัญหาด้านการเงิน 1. การประหยัดรู้จักแบ่งค่าใช้จ่าย และบันทึกบัญชีรายรับรายจ่าย 2. หาอาชีพเสริมขณะเรียนเพื่อสร้างรายได้ 3. ใช้จ่ายอย่างประหยัดและพอตัว อันนี้ก็จะเป็นหน้าการประชุมงานนะครับ กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษมาณที่นี้ด้วย ขอบคุณครับ